EP ที่ 7 ในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงคำว่าโอเลเวลาแปลในนิยาย เราจะแปลว่าอย่างไร สำหรับพระหัตถ์หัดแปลภาษาญี่ปุ่น EP นี้เป็น EP ที่ 11 นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ พระหัตถ์หัดแปลภาษาญี่ปุ่น EP ที่ 11 วันนี้เราจะมาพูดกันต่อเนื่องถึงเรื่องของบุรุษสรรพนามที่ใช้ในนิยายญี่ปุ่นกันนะครับ เราพูดถึงนะครับ คำว่าวาตาชิ แล้วก็โบคุไปแล้ว วันนี้เป็นตัวอย่างของคำว่าโอเละ นะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับบทความของคุณสุวัฒน์เรืองศรีจากวารสารเครือข่ายญี่ปุ่นศึกษาฉบับพิเศษ ปีที่ 8 ฉบับที่ 3 เหมือนเดิมนะครับ คุณสุวัฒน์เรืองศรีได้สรุปนะครับว่าโอเละนะครับในนิยายในวรรณกรรมญี่ปุ่นมีการแปลออกมาเป็นคำสามคำนั่นก็คือผมฉันแล้วก็ข้านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นผมนี่เป็นกรณีที่ผู้พูดเป็นผู้ชายแล้วก็อ่อนกว่าแล้วก็มักจะสนิทกับผู้ฟัง ถึงใช้คำว่าโอเละนะครับ แล้วก็ถ้า แปลว่าฉันก็มีแนวโน้มเลือกแปลในกรณีที่ผู้พูดมีอายุและสถานภาพสูงกว่าผู้ฟังแล้วก็สนิทกับผู้ฟังต้องสนิทถึงใช้โอเละนะครับแล้วก็แปลว่าข้านะครับก็กรณีที่ผู้พูดและผู้ฟังมีอายุสถานภาพเท่ากันแล้วก็สนิทกัน นะครับ แต่ปรากฏว่าปัจจุบันนี้นะครับคำว่าโอเละเนี่ยนะครับมีใช้กันอย่างมาก มากๆนะครับ เมื่อก่อนนะครับเมื่อประมาณ40ปีก่อนเห็นจะได้นะครับหรืออาจจะประมาณ30ปีก่อนก็ยังได้นะครับคำว่าโอเละเนี่ยนะครับจะมีความรู้สึกว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพมากๆนะครับ หลายคนอาจจะอยากจะแปลว่ากูด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่านะครับ ในนิยายนะครับเรามักไม่โดยเฉพาะนิยายวรรณกรรมแปลเรามักไม่นิยมใช้คำว่ากูมึงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาแปลแล้วเนี่ยนะครับก็มักจะนะครับ ออกมาเป็นข้า นะครับ หรือว่านะครับอย่างแย่ที่สุดนะโดยทั่วๆไปก็ยังใช้ฉัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากนะครับ คำเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงคำว่าโอเละในสมัยปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีความรู้สึกว่าหยาบคายเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าพระเอกละครในซีรีส์ต่างๆของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้มักจะใช้โบคุ แต่ว่าปัจจุบันนี้ตัวพระเอกตัวละครที่เป็นพระเอกส่วนใหญ่ใช้คำว่าผม โอเละเนี่ยครับเพราะฉะนั้นโอเละในที่นี้ก็เลยแปลว่าผมได้บางทีเนี่ยโอเละก็ยังใช้กับเจ้านายในสถานที่ทำงานนะครับซึ่งเป็นเมื่อก่อนนี่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับปัจจุบันก็ใช้กันเพราะฉะนั้นจึงมีการแปลโอเละว่าผมได้นะครับแล้วก็แปลว่าฉันได้นะครับแน่นอนแปลว่าข้าก็ได้ เรามาดูตัวอย่างคำกัน นะครับโอเละที่แปลว่าผมนะครับอย่างกรณีนี้นะครับพระเอกจากเรื่องสดซึเงียวนะครับอันนี้เรื่องสดซึเงียวของ Higashino Keigo เป็นซีรีส์เรื่องแรกของนะครับพระเอกที่ชื่อ Kaga Kyoichiro เนี่ยนะครับ ซึ่งผมแปลเป็นภาษาไทยไว้แล้วนะครับชื่อฆาตกรรมหิมะพระจันทร์ดอกไม้ของสำนักพิมพ์ไดฟุกุนะครับ ในเรื่องนี้นะครับพระเอกนะครับซึ่งก็คือคางะเนี่ยนะครับก็เป็นนักศึกษายังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ที่มีการฆาตกรรมเพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องมาสอบสวนนะครับโดยพระเอกก็เป็นเพื่อนของผู้ตาย ก็เลย มีการคุยกันในกรณีนี้นะครับพระเอกคุยกับตำรวจก็ยังใช้โอเละ นะครับแต่ว่าเนื่องจากพระเอกเนี่ยก็ต้องเป็นสถานะแล้วก็อายุก็ต้องอ่อนกว่าตำรวจแน่นอนอยู่แล้วเพราะยังเป็นนักศึกษา เพราะฉะนั้นผมเลยแปลว่าผมครับประโยคตัวอย่างนี้นะครับก็คือโอเลวะอาโนฮานาชิโอคีตาดาเกเดซิโอ เลโนโชโกโนลินชิโนโอนนาโนโกโนฮานาชิ ก็แปลได้ว่าผมแค่ได้ยินเรื่องของเด็กข้างห้องโชโกะนั่น เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวประโยคต่อไป ตอนนี้โอเลแปลว่าฉันนะครับ ก็ จากเรื่องเดียวกันนะครับฆาตกรรมหิมะพระจันทร์ดอกไม้หรือว่าสดจึงเงียวของอาจารย์ Higashino Keigo นะครับอันนี้พระเอกพูดกับนางเอกของเรื่องเลยนะครับ คางะก็มีนางเอกกับเขาด้วยนะครับลองดูกัน อันนี้พระเอกก็นะครับพระเอกก็ต้องใช้โอเละเหมือนกันแต่นะครับเมื่อสักครู่ใช้กับตำรวจ เราแปลว่าผม แต่พอเอามาใช้กับนางเอกนะครับซึ่งเป็นเพื่อนนักศึกษาด้วยกันนะครับกรณีนี้เราใช้ฉันครับ แต่ว่าเราก็คือไม่ใช่นะครับคือผมใช้คำว่าฉันในกรณีนี้นะครับดูประโยคตัวอย่างนะครับ何もしなくていいこれはプロポーズじゃない俺の意思だไม่ต้องทำอะไรเลยนี่ไม่ใช่การขอแต่งงานเป็นเพียงการแสดงเจตนารมณ์ของฉัน ฟังแล้วงงๆใช่ไหมฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ พระเอกก่อนหน้านี้พระเอกจะพูดว่านะครับฉันชอบเธอจะรักเธอเลยก็ได้นะครับแล้วก็คิดว่าอยากจะแต่งงานด้วยในอนาคตนะครับแต่พอนางเอกบอกว่าเอ๊ะแล้วฉันจะให้ฉันตอบว่ายังไงพระเอกก็ตอบว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนี่ไม่ใช่การขอแต่งงานเป็นเพียงการแสดงเจตนารมณ์ของฉันเท่านั้นนะครับก็เรื่องนี้นะครับตอนจบจะเป็นยังไงพระเอกจะสมหวังกับนางเอกหรือไม่ ไปหาอ่านเองนะครับ ส่วน โอเลนะครับตัวที่3นะครับที่แปลว่าข้านะครับอันนี้เนื่องจากในนิยายที่ผมแปลยังหาที่ที่จะใช้ข้าไม่เจอนะครับก็เลยเอาตัวอย่างนะครับของคุณสุวัฒน์เรืองศรีที่ไป เขียนในบทความนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องโคโคโร ของนัตสึเมะโซเซกินะครับนัตสึเมะโซเซกิแล้วก็แปลโดยนะครับอาจารย์ปริยาอิงคาภิรมย์แล้วก็คุณกนกรุ่งกีรติกุลนะครับภาษาไทยก็ชื่อโคโคโรเหมือนกันนะครับโดยสำนักพิมพ์ยิปซีนะครับ ก็อันนี้เป็นฉากที่พ่อของข้าพเจ้านะครับ ก็ข้าพเจ้าก็น่าจะเป็นคนเขียนเรื่องนะครับคุยกับซักคุเพื่อนสนิท ก็กูพูดว่าโอเลวาโมดาเมดะ ข้าเห็นท่าจะแย่นะครับก็คือคุยกับเพื่อนนะครับแล้วไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องย้อนยุคเพราะฉะนั้นก็เลยใช้คำว่าข้า ก็เหมาะสม นะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆของการใช้โอเลแล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วโอเลในสมัยปัจจุบันไม่ได้หยาบคายนะครับเหมือนสมัยก่อนแม้แต่พระเอกละครซีรีส์ก็ใช้แทนตัวเองอย่างพระเอก Kaga Kyoichiro นะครับซึ่งอยู่ใน ซีรีส์นะครับนิยายของ อาจารย์ Higashino Keigo นะครับก็ผมก็แปลว่าผมบ้างฉันบ้างแล้วแต่กรณีแต่เขาจะแทนตัวเองว่าโอเลนะครับในแทบทุกกรณีเลยนะครับก็ ติดตามนะครับเรื่องแบบนี้เรื่องราวดีๆหรือว่าผมจะหัดแปลภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาไทยให้ดูด้วยนะครับหลังจากจบ ช่วงของเรื่องของบุรุษสรรพนามนี้แล้วก็จะมีการแปลต่อไปหรือย้อนกลับไปดู EP เก่าๆก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ